สวัสดีครับ วันนี้ทาง HB Body มาแนะนำแลคเกอร์นะครับ ตอนนี้
ออกผลิตภัณฑ์
ทาง HB Body ออกออกแลคเกอร์ซ่อมด่วนมา สอง ตัวนะครับ
อืม
ตัวแรกก็คือ แปดเก้าแปด เป็นแลคเกอร์ซ่อมด่วนเป็น Ultra High Solid นะครับ
อืม
สำหรับงานพรีเมียมนะครับ ก็คือเราใช้อินฟราเรดอบ ห้า นาทีนะครับ ปล่อยแห้ง
อืม ขัดยาเลย
แล้วขัดยาต่อได้เลยนะครับผม อันที่สองก็คือ หกเก้าหก นะครับ เป็นแลคเกอร์ซ่อมด่วนอุณหภูมิปกตินะครับ ห้าสิบ นาที
ขัดยาได้
ขัดยาได้เลยนะครับผมรถออกได้เลยนะครับ
อืม
ต่อมาก็เป็นแลคเกอร์ แปดเก้าสี่ เป็น Ultra High
สนิท
Solid นะครับ ก็คือเรียบเงาตึงนะครับ
อืม
ผิวเรียบผิวตึงนะครับ เอาต่อมาก็คือ หกเก้าแปด นะครับ เป็นแลคเกอร์ปกติทั่วไปนะครับ เป็น High Solid นะครับ เป็นมีมีตัวเลขอยู่ สาม ตัวนะครับ ช้าเร็วกลางได้นะครับ
อืม
แล้วก็มีแลคเกอร์
สี่ก็หก
สี่เก้าหก นะครับ
เงาใส
เงาใสตึงเรียบตึงนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ใช้ hard ได้ได้สามตัวเป็นหกเก้าแปดนี่นะครับผม ต่อมาก็มีเคลียร์ด้านนะครับ เคลียร์ด้านก็มี สี่เก้าสาม เป็นระบบ สองหนึ่ง นะครับ ด้านร้อยนะครับผม ด้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาก็เป็นเคลียร์ด้าน สี่เก้าห้า นะครับ เป็นระบบ สี่หนึ่ง ครับ ด้าน แปดสิบ นะครับผม
อืม
ต่อมาก็มีน้ำยาประสานรอยต่อ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ผสมทินเนอร์ สองหนึ่ง นะครับ ปัดรอยต่อเพื่อให้เขากลืนนะครับ ขัดรอยต่อไม่ขาดนะครับ ไม่ด่างนะครับ ไม่เป็นขั้นนะครับผม
ป้องกันแก้ปัญหาอะไร
แก้แก้ปัญหารอยต่อขาดนะครับ
อืมมีกี่แบบ
เขามีทั้งแบบกระป๋องนะครับ แล้วก็แบบสเปรย์นะครับเนี่ยครับ แบบสเปรย์ก็มีนะครับ เพื่อเพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อโดยตรงโดยทางบริษัท LK Auto ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ